ทางฝั่งของสามีคุณมาคบกับคุณ
ยังไม่เจอกัน
ยังไม่เจอกันอีกอ้าวแล้วยังไงอ่ะ
เขาก็คบพวกมาเรื่อยๆค่ะ
คบพวกหมายถึงว่าเขาก็คบกับคนนั้นอยู่ด้วย เดี๋ยวนะมันกลายเป็นเราสามสี่คนนะ
ตอนนั้นหนูไม่เกี่ยวค่ะหนูไม่รู้จัก
เอาเราเริ่มไลฟ์ไปแล้ว
ใจเย็นนะคือหมายความว่าคุณเองบอกว่าตัวแฟนเก่าแฟนแฟนของคุณเนี่ยสามีของคุณเองเนี่ยก็คบหากับผู้หญิงคนนั้นและผู้หญิงคนนั้นก็คบหากับผู้ชายคนนึงด้วย
ก็ดังนะ
ก็คบกันอย่างนี้
อ๋อต้อง entire screen
มีผัวสอง
แดเล่ เนี่ยทำไมมันต้องมีรูปปกข้างๆด้วยอ่ะ
หนุ่มใจเย็นหนุ่มนะใจเย็นนะ หนุ่มนะหลังนี้เรื่องเข้าเยอะนะหนุ่มเนี่ย
อืม
เรื่องเข้าเยอะแล้วนะอ่าอีเจี๊ยบเรื่องเจี๊ยบกล้าทำเปล่า
แล้วไลฟ์ก็อย่างกระตุกเลย
อ่าเจี๊ยบทำแล้วนะอืมเจี๊ยบเจี๊ยบเร่งด่วนนะผมทำแล้วนะเรื่องนี้นะอ่ะโอเคเชิญต่อครับ
ขอไปดูช่องตัวเองก่อนนะแป๊บนึง
ค่ะเขาก็เลยเข้าไปมาหาสู่แต่ยังไม่ทราบเรื่องค่ะ
โอเค
เขาก็บอกแต่ว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันประมาณนี้ค่ะ
ขอไปดูช่องตัวเองก่อนนะแป๊บนึง
อืม
ค่ะจนกระทั่งมาปลายปีเขาก็เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้แชทไลน์หาตลอดอะค่ะแล้วก็ไปเจอกันเขาก็มาบอกว่าผู้หญิงปรึกษาเรื่องสามีเรื่องสามีแล้วก็เรื่องไปฝากไข่ที่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เทส ทำไมมันกระตุกขนาดนั้นน่ะ
อ่าหนูก็บอกไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมมันกระตุกขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ จนกระทั่งเอ่อต้นเดือนประมาณต้นปีอะค่ะ
ทำไมมันกระตุกขนาดนั้นน่ะ
ใช่ค่ะเขาขอของไปฝากที่คอนโด
ของใคร
เอ่อหนูก็บอกว่าไปได้เลยเอาไปฝากได้เลยแต่ไม่ได้ไปด้วยนะคะตอนนั้นไปเจอกันเขาก็ไปกันสองคนค่ะ
ของใครของใครของใคร
แล้วก็เริ่มรู้ได้กันมาจากนั้น
เอาเละเทะไปหมดแล้วแป๊บนึงมันกระตุกอ่ะ
ก็คือแล้วแล้วคุณกลับมาเจอแล้วคุณกลับมาหา
เอาเละเทะไปหมดแล้วไลฟ์มันกระตุกมาก
ตอนนั้นแล้วผมไปย้อนกลับไปก่อนเมื่อกี้ผมฟังคุณไม่ค่อยถนัดผมกำลังคิดเรื่องอยู่
ไลฟ์มันกระตุกมาก
ขอโทษทีคือ หลังจากนั้นสามีไปเจอคุณได้ยังไง
แบบ
หลังจากนั้นใช่ไหมคะมีคนแนะนำให้รู้จักค่ะ
คุณก็เลยคบหากัน
เราขอเช็คไอ้นี่ก่อน
แล้วเขาเลิกกับผู้หญิงคนนั้นไหม
หนูไม่ทราบค่ะว่าเขาคบกับผู้หญิงคนนี้อยู่
เราขอเช็คไอ้นี่ก่อน
ไม่รู้เรื่องเลย
ตอนที่เขาคบคุณ
เก้เก้
เขาไปคบผู้หญิงคนนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เป็นเราสามสี่คน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมมันเป็นสี่คนนะ สามีมาคบกับคุณแล้ว
ค่ะ
เก้เก้เก้
สามี ก็คบกับผู้หญิงคนนั้นด้วยในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นก็มีสามีคนด้วย
เก้มาดูไลฟ์เราให้หน่อย
เขามาเขาก็ไปคบกับ สามี
เก้มาดูไลฟ์เราให้หน่อยเก้มาดูไลฟ์เราให้หน่อย
สามีคนปัจจุบัน
คุณสามีคนปัจจุบันเขามีอยู่แล้วจดทะเบียนกันด้วย
อ่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นก็คือเป็นสี่คนนะแก้ว
เก้มาดูไลฟ์เราให้หน่อย
สี่คนสี่คนนั้นแก้วอย่าไปเพิ่มคนที่ห้าเลยสามีงงอยู่หลาย
เก้
สี่คนก็คือคุณกับสามี
ค่ะ
สามีไปคบผู้หญิงคนนั้นคนเดิมของเขาแล้วผู้หญิงคนเดิมของเขาก็ไปมีผัวอีกคนหนึ่ง
เก้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมมันก็เป็นสี่คน
เก้เก้เก้มาดูไลฟ์เราให้หน่อย
ไม่รู้เรื่องจริงค่ะ มารู้เรื่องตอนเดือนพฤษภาที่จับได้จากคลิปค่ะ
ทำไมคุณถึงไปจับได้เพราะอะไร
มาช่วยดูไลฟ์เราหน่อย
ที่อย่างเอ่อเรียนคุณหนุ่มไปตั้งแต่ต้นๆค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เอ่อไลน์มาบอกว่าจะไปต่างประเทศมาเลย
มาดูให้หน่อย
ไลน์หาใคร
มาหาสามี
ช่วยมาดูหน่อย ช่วยมาดูหน่อยทั้งกระตุกทั้ง delay จะตายอยู่แล้ว
แต่ถามเพียงแต่สงสัยว่าจะไปต่างประเทศทำไมต้องไลน์มาทำไมต้องเจอกันค่ะก็ผ่านไปเสร็จแล้วทีนี้เขาก็ไลน์อีกเขาไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะเขาใช้เล่ห์มารยาในการที่จะเจอค่ะ
เก้ เก้เก้
เรื่องปัญญาในการที่เจอ
เพราะ เพราะว่าเอาตรงๆเลยหนูกับสามีอยู่ด้วยกันแทบตลอดเขาจะได้ไปหาผู้หญิงคนนี้
เก้ เก้ได้ยินเราไหม
คนนี้โทรมาบอกว่าปรึกษาเรื่องสามีเขาแล้วก็จะไปฝากของที่ สามีก็จะมาบอกหนูว่าไปเจอเขาดีนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
หนูก็เลยไปเลยค่ะ จนกระทั่งเขาจะบินไปต่างจังหวัดกับสามีเขาบ่ายโมงขึ้นเครื่องบ่ายโมงค่ะเย็นๆเนี่ยแชทไลน์มา
ฮัลโหล
ก็โทรมาขอเจอพี่หน่อยอยากเจอพี่หน่อยตอนนั้นสิบโมงค่ะ หนูก็มองแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนกัน
ไม่ใช่เพื่อนละ
ไม่ใช่เพื่อนแล้ว
เก้ได้ยินเราใช่ไหม
คุณ แบบเซนส์เมียมันแรง
ค่ะ
ใช่ไหมเซนส์เมียมันแรง
มามาดูไอ้นี่เราให้หน่อยมาดูไลฟ์เราให้หน่อย
ไปกับผัวตัวเองอยู่แล้วมาโทรนัดเจอผู้ชายมันไม่ใช่ค่ะ
เขาอาจจะมีเรื่องปรึกษาคุณจริงๆก็ได้นะ
ไม่ใช่เขาเจอกันบ่อยอยู่แล้วค่ะ
มันอาจจะมีงานด่วนไงธุระด่วนไง
อาจจะด่วนในที่ลับๆประมาณนี้
เอาละ
หนึ่งวัน
มาดูไลฟ์เราให้หน่อย
คำว่าแต่
มาดูไลฟ์เราให้หน่อยแป๊บนึงมันกระตุกทั้ง delay ทั้งกระตุกมันหนักมากตอนเนี้ย ชื่อช่องชื่อช่องอยู่ในอยู่ในอยู่ในไลน์ชื่อช่องอยู่ในไลน์
เฮ้ยหนุ่มเอ้ย
ชื่อช่องอยู่ในไลน์นะ
ไม่ใช่ตอนที่แชทคุยกันเนี่ยจดทะเบียนสมรสกับ ผู้ชายยัง
ยังไม่ได้จดค่ะ
ยังไม่ได้จด
ใช่ค่ะ
แต่คบหากันแล้ว
อยู่ด้วยกันค่ะ
อยู่ด้วยกันแล้ว
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วทีนี้ก็ไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ไปจนกระทั่งมาติดต่อสงสัยแล้วก็เลยไปติดกล้องที่บ้าน
แป๊บหนึ่ง
ติดกล้องเลย
กล้องเลยค่ะคุณ
ไอ้วินาทีที่คุณเอาจริงแรกๆเนี่ยคุณรู้สึกว่าโอเคเราไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเขาสองคนเป็นเพื่อนกัน
เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
ถูกไหมเออเราก็เข้าใจเป็นเพื่อนกันแต่หลังๆมันเจอกันแปลกๆเจอกันบ่อยเกินไป
เอ โตเอ
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งตัวตัวตัวผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาจะบินไปกับแฟนเขาต่างจังหวัด
ค่ะ
อยู่ดีๆก็ส่งข้อความมาหาผัวเราแล้วก็มาบอกว่าเออมาเจอกันหน่อยได้ไหม
ค่ะ
เราสงสัยเลยตอนนั้นมันไม่ใช่แล้วจะไปกับผัวจะมาเจอผัวเราทำไม
ถ้าโมเมนต์หญิงนะคะจะบินกับผัวอยู่บ่ายโมงค่ะใครจะไปเจอผู้ชายคนอื่นคะไม่เจอไม่ได้
ขอโทษนะ
ค่ะ
แล้วคุณก็อ่านไลน์ผัวเป็นประจำ
ไม่รู้
คุณแอบอ่านได้ยังไงอ่ะ
รู้รหัสค่ะ
ไม่ตายแล้ว
เอ๊ะ
คุณรู้รหัสด้วยเหรอคุณรู้ได้ยังไงคุณแอบดูหรือยังไงอ่ะ
เอ๊ะ
ก็มีเอ่ออยู่ช่วงหนึ่งไปเก็บงานวิจัยค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่แล้วเอ๊ะ
อันนี้บอกให้ในกรณีศึกษาของผมหน่อย
ไปเก็บงานวิจัยเขาใช้โทรศัพท์ค่ะอัดคลิปเสียงเพราะเขาไม่อยู่ทีนี้มันต้องเปิดเปิดคลิปเพื่ออัดงานต่อใช่ไหมคะทีนี้ก็ตำรวจคนหนึ่ง
เอ๊ะ ทำไมมันเละขนาดเนี้ย
ก็เลยจด
ทำไมไลฟ์เรามันเป็นงั้นน่ะ
ไว้เลย เสร็จปุ๊บแล้วคุณไป
แล้วเราต้องย้ายมาโทรในโทรศัพท์อีกแล้ว
เขาหลับเขาหลับนะ
สภาพ
กว่าแล้วพี่ชัดกว่าเยอะมากเลยอะ
ตื่นมาแล้วก็แอบกดเลย
ต้องแอบกดดูโทรศัพท์
คุณก็ดู
สภาพ
แต่อันนี้
ครับครับ
แคปค่ะถ่ายรูป
เพราะมาโทรในโทรศัพท์เนี่ย
เอาคุณเอามือถือคุณถ่ายรูปไว้เลย
เราให้คะแนนเราให้คะแนนเสียงยี่สิบเต็มสิบ
ทำไมอ่ะ
คิดถึงมีส่งรูปคิดถึงด้วยค่ะตอนนั้นไป
มัน ดังดีอะ
มันไม่ได้ต่างกันเลยนะเก้เรา
ว่าคิดถึงเรื่องถึงพี่นะอย่างนั้นอย่างนี้นะ
เราว่าเสียงมันก็ดีนะในคอมอ่ะ
สนใจเลยนะพี่อย่างนู้นอย่าง
เรารู้สึกว่าในคอมอะเบา แต่เนี้ยดังดี
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะแล้วก็โทรแล้วก็ขับส่งรูปแบบร้องไห้เสียใจอะไรมาแบบเนี้ยค่ะมันมีเยอะกว่านี้ค่ะคุณหนุ่มแต่ความที่หนูไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น
เก้มาดูไลฟ์เราหน่อย
ก็คุณเอง
ชื่อชื่อช่องอยู่ในไลน์กลุ่มอันนี้นี่แหละ
อย่าเพิ่งเปิดเลยนะอย่าเพิ่งเปิดเลยนะ อย่าเพิ่งเปิดเลยนะ
ในในกลุ่มอันไหนนะ
อันนี้นี่แหละ อันที่เราคุยกันอยู่นี่แหละ
ในกลุ่มนี้เหรอ
ครับ
ตกลงจะเล่น อ่ะเล่นเบสบอลใช่ไหมเล่นเบสบอลกันก่อนนะ
อืมนี่นะแล้ว
ชื่อช่องพอสไตโชว์
มา
เห็นนักเรียนในห้องมาแล้วขอดูหน่อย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 มันพิมพ์ไปเนี่ยขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
จ้า
โอ้ตายแล้วนี่แต่ละคนนะเวลาโดนฟ้องคุณ
โจ
ดูดิ
โดนนะอีนี่โดนนะ
กระตุกจริงๆอ่ะ
อ่าไอดิสไม่มี
ไม่ใช่มายุส่งแบบนี้ดูหน่อยดูหน่อยดูคนเดียวได้ยังไงอย่านะขอร้อง
โอ้โห
เออ
ลอง search เป็น
หลังจากนั้นพอคุณแคปไว้เสร็จปุ๊บถ่ายไว้เสร็จปุ๊บ
เล่นเกมการเหรอ
คุณเริ่มรู้เลยผู้หญิงคนนี้มันไม่ธรรมดามันกับทางสามีคุณ
เล่นเกมการไม่ใช่ชื่อ
จนกระทั่งมาว่าคุณมี
เออ
ไลฟ์สดรอบ
สามี
ค่ะ
เดี๋ยวลืมเปลี่ยนภาษา
สามีเป็นสามีเสร็จปุ๊บมันไม่ใช่นิสัยของผู้หญิงที่มีสามี จะบินอยู่แล้วเนี่ย
เปลี่ยนภาษา
ทำไมต้องนัดกันผู้ชายที่คุณ
เอ้ยเดี๋ยวเล่นเกมการ
นั่นแหละค่ะแสดงว่าไม่ใช่บินละ
มันชื่อสติทำไมมันชื่อเดียวกันอ่ะ
หลอก หลอกออกไปเจอกันค่ะ สามีก็ไม่ได้ไปละ
เดี๋ยวแต่เราเปลี่ยนแต่เราเปลี่ยนแล้วนะ
เสร็จแล้วก็ไปติดกล้องที่บ้าน
สามีคุณไปไหมวันนั้นไปไหม
มีพร้อมมีพร้อม
ทำไมมันชื่อเดียวกัน
คุณห้ามไม่ให้ไป
อะไร
ไม่ได้ห้ามค่ะดูหน้าที
ชื่อเดียวกันคืออะไร
ชื่อเดียวกันเหรอ
เขาบอกว่าพี่
เล่นเกมตามอ่ะ
ก็โทรมานัดเจอไป
ก็เราไม่รู้จะตั้งอะไรอ่ะ
โรงพยาบาล จังหวัด
เล่นเกมการ
ไม่ระบุจังหวัดนะคะไปต่างจังหวัด
เราไม่อยากไลฟ์ละ
ไปเจอเสร็จเขาบอกเขาไม่ไปเขาก็
เราไม่ต้องไหล มันปัญหาเยอะมากจะสามทุ่มแล้วเนี่ย
คือคนน่ะ หานั้นมันมีไม่พอจริง
มันไหนเอาเราออนไลน์ทำไม
มันจะไปตามความของเราเราไม่สามารถไปห้ามได้
เราไลฟ์คนเดียวโอ้ย
ปล่อยให้โปรดไลฟ์ไปคนเดียวแล้วกัน เราก็ไปอยู่ในไลฟ์โปรด